ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 นะครับผมนะฮะมีโปรแกรมหนักเลยนะฮะในการที่จะเดินทางไปญี่ปุ่นเจอกับทาเครุในวันที่
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
28 มกราคมนี้ ต้องถามนิดนึงก่อนนะฮะเดิมทีแล้วเนี่ยเรารู้ตัวมานานขนาดไหน
จริงๆจริงๆแล้วรู้ตัวมา <laughs> นานแล้วครับ รู้ตัวมานานแล้ว
ประมาณเท่าไหร่
ก็ เอาจริงๆนะก็ตั้งแต่วันที่ ยิบพี่บอลชกกับ ตะวันฉายครับ
อาหารในวันนั้นก็รู้แล้ว เพราะว่าในตอนนั้นเห็นมีข่าวว่าทางรถถังเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะไปชกได้ เขาก็เลยเลือกทางซุปเปอร์เล็กมาชกแทน นะครับ แล้วก็หลังจากที่รู้ตัวไปแล้วเป็นไงบ้างฮะ
ก็วันนั้นที่รู้ตัวก็ผมตื่นเต้นครับเพราะว่า คู่ต่อสู้ของผมที่แรกผมชกวันที่13แล้วก็เป็นทางด้านของอีเลียสที่ว่ามีอาการบาดเจ็บด้วยแล้วก็ได้ถอนตัวแล้ว
ครับ
พอดีตัวรถถังเองหรือถังเองก็เจ็บด้วยแล้วก็ข่าวก็แบบค่อยๆว่าถังอาจจะไม่ได้ชกนะอะไรเงี้ยก็
อือหือ
ทางทีมงานก็อาจจะเป็นผมอะไรเงี้ยผมก็ยินดีครับแล้วก็ที่ผมตอบรับอย่างเร็วที่สุดเลยก็คือ ผมได้ไปชกที่ญี่ปุ่นกับเบอร์ต้นๆของโลกซึ่งตัวผมเองก็มันเป็นความท้าทายของผมผมชอบครับผมชอบแบบนี้มากกว่าครับทำให้ผมเลือกที่จะไม่ปฏิเสธแล้วผมก็ไม่เคยปฏิเสธคู่ต่อสู้ด้วยเงี้ย
มองทาเครุยังไง
ก็เก่งครับ
ดูเทปเขาแล้วหลาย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 ไฟต์
ดูครับหลายๆไฟต์
เขามีอะไรน่ากลัว
ก็ เป็นนักชกที่มีความเร็วครับมีการออกหมัดชุดได้ดีแล้วก็การ footwork ที่ดีครับ
เทียบความเร็วเขาเร็วขนาดนี้ซูเปอร์เล็กคิดว่าเราน่าจะเร็วกว่าเขาไหม
ก็ตัวผมคิดว่าผมก็ไม่น่าจะช้ากว่าเขามาก
อืมแต่ว่าเรื่องของความหนักในอาวุธนี่เรามั่นใจว่าเราหนักว่าแน่นอน
ครับผมตัวผมก็คิดว่าผมคนหนึ่งอะนักชกก็ผมคิดว่าผมอาวุธหนักเหมือนกันนะครับ
นะฮะ จริงๆแล้วเอาแล้วเราเข้าหมวดซ้อมแล้วนะฮะซ้อมมาได้ประมาณเท่าไหร่
จริงๆผมก็ซ้อมมาเรื่อยๆครับผมซ้อมมาเพราะผมก่อนหน้านี้ผมก็มีรายการอยู่แล้วผมก็ซ้อมมาเรื่อย
นะฮะ ซูเปอร์เล็กเคยเดินทางไปชกที่ญี่ปุ่นบ้างไหมฮะ
ๆครับผมก็ไปชกมาสองรอบครับก่อนที่จะมาชกไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่สาม
บรรยากาศต่างจากบ้านเรามากขนาดไหน
ก็จริงๆแฟนมวยชาวญี่ปุ่นเขาให้ความสนใจมากครับในรูปแบบ แต่ตอนนี้ถ้าพูดถึงตอนนี้เลยก็คนไทยเองไม่น้อยหน้าคนญี่ปุ่นครับในบรรยากาศในสนามครับมันทุกวันนี้ยิ่งมีรายการของวันลุมพินีด้วยทำให้คนเขาแบบ ติดตามมากยิ่งขึ้นเสียงเชียร์มากเยอะมากไม่ต่างจากญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นเขาก็เหมือนกันครับ
กดดันไหมฮะ
เอาจริงๆ
ไปชกบ้านเขา
จริงๆไฟต์นี้ผมไม่มีความกดดันอะไรเลยครับผมพูดตรงๆว่าผมไม่มีความกดดันเพราะว่า มันเป็นความท้าทายเป็นความตื่นเต้นมากกว่าที่ได้ไปโชว์ต่อหน้าแฟนๆชาวญี่ปุ่นกับเบอร์ต้นๆของโลกอย่างทาเครุผมดีใจมากเลยนะผมพูดตรงๆผมดีใจมาก
ครั้งนี้นี่ชก3ยกหรือ5ยก
ชก5ยกครับเป็นการป้องกันแชมป์ชก5ยก
ป้องกันแชมป์ด้วยชก5ยกนะฮะ วางแผนยังไงฮะ
ก็ การวางแผนก็ คุยกันกับเทรนเนอร์ครับจริงๆแล้วก็ อยากปิดเกมให้ได้เร็วแล้วก็ อยากไปโชว์ให้ทุกคนได้เห็นในบ้านของเขาครับอยากไปโชว์เพื่อที่จะแบบ ยังไงอะ ก็เจอเบอร์ต้นๆของโลกเนาะเราก็อยากไปโชว์ให้ทุกคนเห็นว่าเราก็ทำได้เหมือนกัน
อยากปิดเกมเร็วแสดงว่าวางแผนมาน็อกทาเครุโดยเฉพาะเลย
มีครับมีแน่นอนครับอันนี้มีแน่นอนเพราะว่าตั้งแต่ รู้ว่าชกกับทาเครุครับก็ไปดูเขาชกมาแล้วก็ ยิ่งคำพูดของเขาอยากที่จะชนะน็อกเราด้วยแบบว่าด้วยหมัดของเขาอะไรเงี้ยมันทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ว่าในจุดความมั่นใจของเขาตรงเนี้ยอาจจะพลาดให้เราได้ด้วย
รู้สึกว่าจะมีงานแถลงข่าวด้วยเผชิญหน้าระหว่างเรากับทาเครุ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราเห็นทาเครุครั้งแรกแล้วรู้สึกยังไงครับ
เฉยๆครับ
เฉยๆเฉยๆเรารู้เฉย
เฉยๆผมตื่นเต้นกับบรรยากาศมากกว่า ใช่
ได้มองตาทาเครุไหมครับ
มองครับมอง
ในตาทาเครุมีอะไรครับ
ก็งั้นๆครับเฉยๆเฉยๆ
เขากล้าสบตาเราไหม
เขาก็มองอยู่แล้วครับเขาเบอร์ต้นๆของโลกเขาก็ต้องมองอยู่แล้ว
<laughs> นึกว่าเขาไม่กล้าหลบตาไม่กล้าสบตาเราเว้ย
ในความรู้สึกเราเราคิดว่า ให้เราคาดเดาหรือทำนายเราคิดว่าเกมมันน่าจะจบยังไงครับ
จริงๆจริงๆผมตั้งใจไฟนี้ผมตั้งใจมากเพราะว่า ผมตั้งใจก็เหมือนที่ผมพูดว่าผมคุยกับเทรนเนอร์ว่าจริงๆไฟนี้ผมอยากปิดเกมให้ได้เร็วที่สุดอยากปิดเกมด้วยการชนะน็อกได้ผมก็น็อกไม่ว่าจะเป็นถึงว่ามันไม่ใช่งานง่ายสำหรับตัวผมครับก็อยากจะทำให้ได้เหมือนกันเพราะว่าเขาก็อาจจะน็อกเราก็ได้เราอาจจะน็อกเขาก็ได้เงี้ย
ทางตัว ซูเปอร์เล็กได้ดูในไฟท์ที่ทาเครุชกกับยอดกฤษดาไหมครับ
ดูครับดู
ซึ่งหลังชกกันไฟท์นั้นรู้สึกว่ายอดทางทาเครุเองจะเจ็บบริเวณแขนน่าจะแขนซ้ายฮะเยอะมากเลย
ครับผม
เห็นจุดอ่อนเห็น บ่อน้ำมันอะไรบ้างป่ะฮะ
อ๋อ <laughs> ไม่ครับเพราะว่า จริงๆการชกมวยอะพี่มัน เวลามันโดนอาวุธคู่ต่อสู้จริงๆมันก็มีส่วนนะมีช้ำมีเจ็บเป็นธรรมดาครับทุกคน
ขออนุญาตถามเรื่องของน้ำหนักสักนิดหนึ่งไฟต์นี้เราต่อยเวทเท่าไหร่
ต่อยน้ำหนักเดิมครับต่อย135ครับ61
135 ปอนด์นะครับตอนนี้น้ำหนักของซูเปอร์เล็กเป็นไงฮะ
ใช่ ครับก็ตอนนี้น้ำหนักเกินอยู่2โลครับต่างจากไฟที่แล้ว ไฟนี้ครับ
ก็เรียกว่าเรื่องของน้ำหนักนี่ได้ให้บทเรียนเราเยอะมาก
<laughs> ก็แค่คนข้างนอกไม่รู้ครับว่าข้างในมัน เป็นอะไรแค่นั้นเองครับทำให้ทุกคนเขา ถาโถมมาในรูปแบบที่ไม่ดีหรือดีบ้างให้กำลังใจบ้างผมไม่ได้เก็บตรงนี้มาคิดครับเพราะว่า ตัวผมไม่ได้ออกมาอธิบายอะไรให้ใครฟัง
อืมนะฮะ
แต่คราวนี้น้ำหนักที่เกินมาที่ตอนนี้ไม่ใช่ว่าเกินนะคือตอนนี้น้ำหนักที่มันยัง เหลืออีก2 โลที่เราต้องทำนะกับบรรยากาศที่ญี่ปุ่นอากาศสภาพอากาศที่ญี่ปุ่นนะฮะหนักใจไหม
หนาว
ก็หนักใจในประมาณหนึ่งเพราะว่า อากาศมันเย็นครับที่ญี่ปุ่นมันเย็นแต่ว่าทางทีมก็บอกว่าตัวผมเองก็อยากทำไปให้พอดีเลยหรือว่าไปเกินสักโลนึงอะไรเงี้ยหลังจากที่เราซ้อมมามันก็จะหายหมดอะไรเงี้ยก็รู้สึก ตรงนี้ก็แบบอยากทำให้มันได้ไปก่อนที่จะเดินทางก่อนที่จะเดินทางก็อยากทำให้มันพอดีกับพิกัดไปเลยครับแล้วก็ไปอาจจะเกินสักโลนึงก็ซ้อมก็
อืม
น่าจะหาย
คืออาจจะทำคือก่อนขึ้นเครื่องนี่น่าจะไม่เกินสักโลนึงอะไรเงี้ย
ใช่ครับก่อนขึ้นเครื่องก็ตั้งเป้าไว้ไม่เกินสัก1
น่าจะไม่เกิน
โลครับ
สวัสดีครับย้อนไปเรื่องการเตรียมตัว เห็นบอกว่าตอนแรกเราขึ้นกับทางอีเลียสเนี่ย พอสลับมาเป็นกับทางด้านของทาเครุตอนแรกนี่รู้สึกเซอร์ไพรส์หรือว่ามันยากง่ายกับการที่จะเจอกับอีเลียสผู้ชกเดิมไหมครับ
ในการสลับตัวที่ว่ามาชกทาเครุมันตื่นเต้นพี่มันตื่นเต้นเพราะว่าหนึ่งเลยคือผมอยากชกกับคนที่เก่งคนที่เก่งกว่าผมไม่ได้มองอีเลียสไม่เก่งนะผมไม่ได้มองเขาไม่เก่งแต่ว่าคือในความท้าทายของเราคือเราอยากเจอเบอร์ต้นๆของโลก
อือหือ
ซึ่ง ทาเครุเองเขาเป็นเบอร์ต้นๆของโลกแล้วเขาได้เซ็นสัญญาในรายการวันด้วยเงี้ยมันเป็นก็เป็นอะไรที่ผมอยาก เขาเรียกว่าอยากทำให้ได้เงี้ยแล้วก็อยากไปชนะเขาได้แล้วก็ไปชกในบ้านของเขาด้วย
คราวนี้พูดถึงถ้าสมมติว่าวันนั้นเราเกิดป้องกันแชมป์ได้ เป้าหมายต่อไปเรายังจะกลับไป rematch ในการชกกับรถถังในการชิงแชมป์อยู่ไหมครับ
ก็อันนี้คิดว่าน่าจะมีครับคิดว่าน่าจะมี คิดว่าน่าจะมี
แล้วก็เกิดขึ้นในส่วนของการชิงแชมป์5ยกเต็มๆอีกทีนึง
ถ้า ใช่ครับเพราะว่า ว่าไง ก็ถ้าชิงไอ้ถ้าป้องกันไฟนี้ได้ก็น่าจะมี
เราเคยต่อยกับพูดถึงนะฮะพูดถึงในกรณีรถถังเราเคยต่อยกับรถถังในแบบ
นะ
มวยไทยมาแล้ว
ไม่เคยไม่ไทยถ้าในวันนะ
ในวันนะคือในมวยไทยมาแล้วแบบเป็นมวยไทยนะฮะ
ชกแค่ในวันชาติ
มันถ้าเกิดจะ rematch เนี่ยยังอยากจะเป็นมวยไทยอยู่หรือ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นมวยไทยสนุกมากกว่าครับ
อืม
มวยไทยสนุกมากกว่า
นะมันก็เหมือนว่ามันยังติดค้างอะไรกันอยู่ว่างั้นเถอะนะมันให้สะสางให้มันจบจบไป
ผมย้อนกลับมาถามเรื่องเกี่ยวกับทาเครุนิดนึงครับทาเครุอย่างที่เรารู้ๆนะฮะจุดเด่นของทาเครุนอกจาก speed แล้ว ก็คือ พลังหมัด เราเคยเจอกับมวยที่มันมีพลังหมัดรุนแรงอย่างนี้ไหมฮะ
ครับ ถ้าถาม มันก็เคยเจอครับแต่ว่ามันก็เป็นในรูปแบบมวยไทยพี่เสกสรรเองก็เป็นคนหนึ่งที่หนักนะ พี่เสกสรรแล้วก็ มวยหมัดหลายๆคนอย่างธนนชัยเองอะไรเองเนี่ยก็ เป็นนักชกที่หมัดหนักคนหนึ่งเนี่ยครับก็เคยเจอมาครับ แต่ว่าในส่วนของทาเครุผมก็ไม่รู้ว่า ทุกคนเขาก็อาจจะมองครับว่าในความหนักในความเร็วแต่ตัวผมเองผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเขาหนักจริงไหมว่าผมก็ยังไม่เคยโดน เขาอย่างครับ
อืมครับผมนะครับ อย่างไรก็ตามทีครับในไฟล์นี้นี่จะมีการถ่ายทอดกลับมาให้แฟนมวยชาวไทยได้ชมกันถึงบ้านนะฮะคุณอยากจะบอกอะไรกับแฟนมวยบ้าง
ก็ผมก็ไฟต์นี้จริงๆ ผมก็ได้ไปชกที่ญี่ปุ่นผมก็อยากให้ทุกคนเชียร์ครับ เสียงเชียร์ของทุกคนครับวันนั้นครับก็ ผมจะตอบแทน ให้มันได้ให้ดีสุดแล้วก็เต็มที่ที่สุดครับ
ครับขอให้ชนะกลับมานะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับ
เอาละโอเคเดี๋ยวไปซ้อมโชว์กัน
ครับผม
นะฮะ
โอเคครับ ลงพิมพ์สยามกีฬา เราก็ไม่รู้ตรงไหนเดี๋ยวนี้เป็นค่ายมวยแล้ววะ
สวัสดีครับ
มันอยู่หลังโรงพิมพ์สยามกีฬามันเป็นค่ายมวยแล้ววะยังสงสัยค่ายมวยอยู่ไหนวะ มันย้ายไปโรงพิมพ์ย้ายมา30 ปีแล้ว
คุณลืมสื่อญี่ปุ่น
เจอเลยครับ
เจ๋งพี่เจ๋งนี่สื่อญี่ปุ่น
แล้วก็มันบอกว่าอยู่ตรงแถวนี้ เราไม่รู้
ใครต้องโทษใคร
นี่มันหลังสยามกีฬา ลืมปิดเรื่อง